สวัสดีพี่น้องวันนี้จะมาเฮ็ดกับข้าว ต้มอัน ต้มขาไก่ ต้มยำ ต้มยำขาไก่ นี่เครื่องผสมนี่ เครื่อง ต้มขาไก่ ยำขาไก่ มะเขือเทศ แล้วผักหอมปีเครื่องปรุง แล้วก็มีตะไคร้ มีข่า มีกับผักนาว หม้อเดือดแล้วเสียวขาไก่ไปลงมาเนี่ย ต้มขาไก่ ขาไก่ ข่าลงก่อนกับตะไคร้ นี่ก็ขาไก่ลง ต้มยำตีนไก่ เนี่ยบักมะเขือเทศใส่ มะเขือเทศใส่ นี่เกลือ เกลือใส่ต้มตีนไก่ ต้มยำ เกลือใส่ วันนี้ต้มขาไก่กับสุกแล้วเด้อวันนี้เด้อยำขาไก่เป็น บักนาวใส่ นี่ก็เอาใบหอมปีใส่ แปลว่าเสร็จสิ้นแล้ว ยำต้มยำไก่ วันนี้ก็นึ่งข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียว ว่าเสร็จสิ้นแล้วเฮ็ดกับข้าววันนี้ คลิปรุ่นติดตามเลยเด้อจ้าหนึ่งข้าวสุกเกิน เท่านี้ละจ้าสวัสดีจ้า วันนี้ใส่ข้าวเด้อข้าวสุกแล้ว ข้าวสาร วันนี้มันสุกแล้วข้าวเหนียว อันนี้คือข้าวเย็นนี่ป่วยออก แต่ถ้ามันกินบ่ทัน ข้าวเย็น เวลาสุกสิ้น สุกแล้วข้าว ใส่ผ้าห่อไว้มันจังบ่ มันจังบ่แห้ง เท่านี้ละจ้า